เมื่อไหร่ที่ตลาดขาดสภาพคล่อง ผู้เล่นรายใหญ่จำเป็นต้อง inducement ตลาด สำหรับ อี พี นี้ผมจะมาอธิบายว่า inducement คืออะไร และมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างไร liquidity และ inducement คือบริเวณที่ผู้เล่นรายย่อยเข้ามามีส่วนร่วมในตลาด บริเวณที่มีสภาพคล่อง คือบริเวณที่ผู้เล่นรายย่อยเข้ามามีส่วนร่วมในตลาด ส่วนบริเวณที่ขาดสภาพคล่อง คือบริเวณที่ผู้เล่นรายย่อยไม่มีส่วนร่วมในตลาด ก่อนอื่นต้องมาแยกก่อนนะครับว่า liquidity zone และ inducement คนละรูปแบบ แต่ถ้าเรียกรวมๆกันแล้วก็คือบริเวณที่ผู้เล่นรายย่อยเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดนั่นเอง มาดูกันว่าเหตุผลที่ผู้เล่นรายย่อยไม่กล้าออเดอร์เกิดจากอะไรนะครับ เนื่องจากสมมุติว่ากราฟวิ่งขึ้นมาเป็นเป็นขาขึ้นตรงๆขึ้นมานะครับ ก็จะมีผู้เล่นรายย่อยบางกลุ่มที่มองว่ากราฟวิ่งขึ้นมาได้ระยะ ห้าพัน กว่าจุดแล้วนะจะต้องมีการย่อตัวนะครับ ต้องมีการย่อตัวก็เลยทำการ sell นะครับ ดัก sell ตามแนว ตามแนวรับแนวต้านหรือแนวต่างๆเนาะตามแนวมาเรื่อยๆ ยิ่งขึ้นยิ่ง sell อะตาม logic ของคนที่ดัก sell เนาะก็จะหาจุด sell ไปเรื่อยๆนะครับ จนโดนลากดูนะครับวิ่งขึ้นมาก็หมื่นกว่าจุด จึงเป็นเหตุผลที่ว่าผู้เล่นฝั่ง sell ก็เกิดความกลัว กลัวยังไงก็คือโดนลากมาหมื่นกว่าจุด ดัก sell มาตลอดแนว อาจจะล้างพอร์ตบ้าง หรือว่าเกิดความกลัวว่ากราฟจะต้องขึ้นต่อ จึงต้องรอให้กราฟเสียโครงสร้างก่อน การดูว่ากราฟเสียโครงสร้างดูอย่างไรนะครับ ก็คือดูบริเวณที่เกิด inducement zone นะครับ การที่กราฟวิ่งขึ้นตรงๆได้ ไปต่อได้ไหมไปต่อได้ แต่ไม่มีสภาพคล่องในการไปต่อนะครับ ก็เหมือนตีรถเปล่าครับ จึงต้องมีการย่อตัวเพื่อ inducement หรือกระตุ้นให้ผู้เล่นรายย่อยเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดอีกครั้งนะครับ วิธีการดูนะครับ ก็คือให้ดูแท่งเทียนแท่งปัจจุบันนะครับ หลุด low ของแท่งก่อนหน้าได้เนี่ย ถือว่าเป็นการสร้าง inducement นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ valid นะครับ การสร้าง inducement แบบ valid จะต้องมีการยกตัวขึ้นไป break high ของแท่งที่โดนหลุด low ก่อนนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ การที่กราฟวิ่งขึ้นมาเนาะยังไม่มีแท่งใดที่หลุดแท่งก่อนหน้าได้นะครับ ตั้งแต่แท่งขึ้นนะครับ ขึ้นมายังไม่มีแท่งไหนที่หลุดแท่งก่อนหน้าได้ มีแท่งนี้นะครับ จึงถ้าสมมุติว่าเราปรับไปดูใน time frame ย่อย จะเห็นได้ว่าจะเป็นลักษณะของการเสียโครงสร้างใน time frame ย่อยเนาะก็จะมีใครที่มองว่าชอบเล่น pattern ต่างๆเนาะก็จะคล้ายๆกับ คิว เอ็ม pattern อย่างเงี้ยเนาะหรือว่าบางคนที่เล่นตามหลัก SMC หรือ ไอ ซี ที หรือที่ อาร์ ที เอ็ม นะครับที่อ่านโครงสร้างราคา ก็จะมองว่าบริเวณนี้มีการ change of character นะครับ change of character เนาะ แล้วกราฟดันตัวขึ้นมาก็จะมองว่าตรงนี้จะต้องมีการส่งราคาลงไปเพื่อ B O S ต่อนะครับพูดง่ายๆว่าบริเวณเนี้ยผู้เล่นฝั่ง sell กลับเข้ามามีส่วนร่วมอีกครั้งนะครับ เนื่องจากเสียโครงสร้างเด้งขึ้นก็จะมอง sell นะครับ ส่วนผู้เล่นฝั่ง buy ก็คือการที่กราฟย่อตัวลงมาเนี่ย เขาจะมองว่า เขาจะเริ่มออกออเดอร์ละเนื่องจากว่าการที่กราฟวิ่งขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีการพักตัวแบบการหลุด low หรือว่าการมองว่าเป็นจุดจุด buy ได้แบบแบบปลอดภัยนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดในการเข้าเล่นนะครับ จึงเกิดเหตุผลที่ว่าผู้เล่นทั้งฝั่ง sell และฝั่ง buy ก็กลับเข้ามามีส่วนร่วมในตลาดอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ตลาดโดน manipulate ไปหมื่นกว่าจุดครับ ทีนี้เราจะกลับไปที่ time frame ใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราต้องรอให้กราฟมีการเกิด valid นะครับ หรือการสร้าง inducement ที่สมบูรณ์จะต้องมีการยกตัวขึ้นไปข้าม high ของแท่งนี้ให้ได้ก่อนนะครับนะตอนนี้ยกตัวขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นการสร้าง inducement แบบ valid แล้วเห็นไหมครับ ผู้เล่นรายย่อย ทั้งฝั่ง sell และฝั่ง buy นะครับ เข้ามามีส่วนร่วมในตลาดบริเวณนี้ ผู้เล่นรายใหญ่จึงรู้ว่าบริเวณนี้ ผู้เล่นรายย่อยกองรวมกันอยู่นะครับ การที่ผู้เล่นรายใหญ่เขาจะวิ่งขึ้นต่อเป็นเทรนขึ้นไปต่อนะครับ เขาจึงต้องวิ่งเคลียร์สภาพคล่องในชุดนี้ก่อนเพื่อขึ้นต่อนะครับ ถ้าเขาสามารถวิ่งผ่านสภาพคล่องตรงนี้ได้เขาจะได้ออเดอร์นะครับ เดี๋ยว อี พี ถัดไปนะผมจะมาอธิบายนะครับว่า การรับออเดอร์และการเคลียร์สภาพคล่องของผู้เล่นรายใหญ่เขาทำยังไงนะครับนะครับ ก็ดูตามตัวอย่างนี้นะครับ สมมุติว่ากราฟก็วิ่งลงมาเคลียร์สภาพคล่อง แล้วก็ดันตัวขึ้นต่อนะครับ เป็นลักษณะตามภาพเลยนะครับ